Okay. Yeah.
ครับสวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับขอบคุณมากครับที่มาเป็นกำลังใจนะครับช่วยดูช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ไม่ข้ามโฆษณานะครับ แล้วก็ฝากเพจและ Facebook ของอาจารย์ด้วยนะครับผมแล้วก็อีกช่องหนึ่งครับพิรชัช FCTP Family นะครับผมนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมนะท่านผู้ชมที่เคารพแล้วครับ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ มาพบกับอาจารย์นะครับในช่องพิรชัช FCPT Channel นะครับแล้วก็ช่องพิรชัช FCPT Family นะครับผมนะฮะ สิ่งที่จะพูดต่อไปนี้นะครับท่านตั้งใจฟังดีๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ แน่นอนครับฝั่ง FC ลุงพลก็คิดว่าชนะ แบเบอร์นะครับ แล้วก็ตอนนี้เองนะครับในเวลาอีก30กว่าวันนี้นะครับก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย ข้อมูลมากมาย และ ในเรื่องของอีกฝ่ายหนึ่งก็เรียกว่าโอละพ่อครับเรียกว่าทะเลาะกันแล้วก็ย้ายข้างกันเรียบร้อยแล้วเยอะแยะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ จริงๆแล้วข้อมูลมากมายที่ไหลมานะครับไม่ว่าจะทางเพจด้วยนะครับซึ่งเราชัดเจนว่ามีข้อมูลที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงก็เรียกว่าข้อเท็จจริง แล้วก็มาเห็น เรื่องราวที่เพจนั้นเอามาให้เห็น เราก็เลยเข้าใจว่า นี่คือเทคนิคในการต่อสู้ใช่ไหม โดยไม่สนใจข้อเท็จจริง ไม่สนใจคนเห็นไม่สนใจคนหา เช่นน้องหายก่อน9 โมงคือชาวบ้านหาทั้งหมด มีคนบอกอย่างนั้นอย่างนี้ แต่พอมาอ่านเอกสารทำให้เราเรียกว่าสลดหดหู่ในเรื่องที่เกิดขึ้นมาก ท่าน คิดจากที่ผมจะพูดต่อไปนี้ครับว่าทำไม ฝ่ายโจทก์จึงต้อง หักหรือถอนนะครับพยานบุคคลที่เป็นญาติพี่น้องออกให้หมดครับ เอาไว้แค่2 คน ท่านรู้ไหมว่าเพราะอะไรครับ คิดในใจนั่นแหละครับเดี๋ยวผมจะพูดช่วง ประมาณเกือบ4 ทุ่มนะครับ และเมื่อข้อมูลมากมายเหล่านี้ครับเราต้องมาตั้งนะครับ ตั้งหลักเขาเรียกว่าตั้งหลักก่อนนะครับว่า หลักที่เราต้องตั้งเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าลุงพลพ้นมลทินแน่นอนครับ เนื่องจากฝ่ายโจทก์ คือฝ่ายอยู่ตรงข้ามลุงพลใช่ไหมฮะ นะเรียกว่าโจทก์เป็นคนฟ้องอัยการเป็นคนฟ้องเขาเป็นโจทก์นะครับดังนั้น ฝ่ายโจทก์มีพยานกี่คนที่ต้องนำมาเสนอศาล พยานบุคคล47 ปาก แน่นอนครับพยานบุคคลจะกี่ปากก็แล้วแต่ครับ ก็ต้องมาสนับสนุนข้อหา4ข้อหาครับ1ก็คือ พยานทั้งหมดเนี่ย เพื่อจะมาให้ศาลรู้ว่าศาลเห็นว่ามีหลักฐานว่า ลุงพลเป็นคนอุ้มเด็ก 47 ปากเนี่ย ไม่มีประจักษ์พยานนะครับดังนั้นเขาจะสื่อยังไงว่าลุงพลเป็นคนอุ้มเด็ก 2จะทำอย่างไรให้ศาลเชื่อว่าลุงพล เป็นคนนำเด็กไปซ่อนไว้ตรงไหน ซ่อนแบบไหน ซ่อนอย่างไร จึงกลายเป็นเจตนาทำให้ตาย ต่อมานะครับอันที่3ต้องทำให้เชื่อว่าสิ่งที่ไปซ่อนนั้นน่ะอยู่ตรงไหนและเด็กตายอย่างไร จึงมีการนำไปจัดฉาก อย่างไรดังนั้นคำถามที่เกิดขึ้นก็คือ นะครับใครเห็นลุงพลอุ้มหรือไม่ไม่มีต่อมาก็คือถ้าว่าไม่เห็นลุงพลอุ้มเนี่ย แล้วจะมาเห็นลุงพลนำเด็กไปกักขังเหรอมันเป็นไปได้ไหม อันนี้มันเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นถ้าไม่มีคนอุ้มแต่บอกว่าลุงพลเอาเด็กไปขังไว้ให้ตาย ดังนั้นพยานทั้ง47ปากนะครับจะต้องมีคนบอกว่าลุงพลเอาเด็กไปไว้ที่ไหน มีสถานที่ไว้ไหม ทำไมถึงตายตายยังไงตายอย่างไร ตายที่ไหนอย่างไรเวลาไหนวันไหนต่อมานะฮะ พยาน47ปาก ต้องบอกศาลหรือทำให้ศาลรู้ว่า เมื่อเด็กตายแล้วลุงพลเอาขึ้นไปบนเขา อย่างไร สรุปว่าตายข้างล่างแล้วขนไปข้างบนหรือเอาเด็กไปไว้ข้างบนเลย ตายข้างล่างแล้วขนไปข้างบนหรือ พาเด็กยังไม่ตายไปอยู่ข้างบนแล้วไปให้ตายข้างบน ดังนั้นพยาน47ปาก ต้องมีคนบอกเรื่องนี้ให้ได้ ต่อมาก็คือ ตำรวจ และอัยการที่เป็นโจทก์เนี่ย ได้ทดลองหรือได้ทดสอบไหมว่า ถ้าจะมีคนพาเด็กที่อายุประมาณนี้ขึ้นไป จะพาขึ้นไปยังไง โดยเฉพาะลุงพลคนเดียวหรือกับเมียเนี่ยจะพาขึ้นไปยังไงไม่ให้คนเห็น ไม่ให้คนเห็น แล้วจะพาไปยังไง ลองทดสอบทดลองไม่พาขึ้นไปได้ไหม แล้วที่ไม่ให้คนเห็นพาไปยังไงพาไปกลางคืนกลางวันต้องอธิบายชัดเจนว่าลุงพลพาขึ้นไปเขาอย่างไร ถูกต้องไหมฮะสองคนนี้ มีอุปสรรคไหมในการพาเด็กประมาณนี้ขึ้นไปแล้วไม่ให้ผู้สื่อข่าวเห็นไม่ให้ชาวบ้านเห็น จะพาไปยังไง ถ้าพาไปแล้วไปจัดฉากยังไงต้องมีภาพจัดฉาก ถ้าอยู่ในจินตนาการหมดเนี่ย มันก็คงไม่ได้ใช่ไหม นะครับนี่คือสิ่งที่อยากให้ นะครับคิดกันว่าพยาน47ปากเนี่ย การเขียนอะไรมาก็อย่าไปสนใจเลยครับการเขียนเนี่ยนะฮะเพราะว่าให้ตอบประเด็นนี้ให้ได้ก่อนว่า1เห็นลุงพลอุ้มไหม2ถ้าไม่เห็นแล้วจะบอกว่าลุงพลเอาไปกักขังไว้ตรงไหนจนตาย แล้วทำให้เป็นเจตนาฆ่าคือเล็งเห็นผลว่าเอาไปไว้ตรงนี้แล้วตาย เช่นเอาไปไว้ตากแดดเอาไปไว้กลางแจ้งเอาไปผูกมัดไว้ในรังมด เอาไปไว้ในห้องแคบๆต้องอธิบายให้ได้ต้องบอกให้ได้ นะครับถ้าไม่ได้มันจะเป็นยังไงฮะมันเป็นการตรู่เป็นการกล่าวหาใช่หรือไม่ ต่อมาก็คือ ตายข้างล่างพาขึ้นข้างบน ได้ทดสอบทดลองไหมว่าพาขึ้นไปยังไง หรือ พาไปไว้ข้างบนเลยแล้วลุงพลจะมีเวลาในการพาไปไว้ข้างบน ในการไปรับพระได้ไหม ต้องทดสอบทดลองให้หมดนะฮะดังนั้นก็เรียกว่าต่อให้มีพยานบุคคลเป็นร้อย แต่ถ้าไม่ตอบสมมติฐานแบบนี้ข้อกล่าวหาอย่างนี้ ก็แสดงว่าลุงพลต้องรอด 100% ใช่หรือไม่ครับ ถ้าคิดเห็นอย่างไรตอบลงมาในเม้นต์ได้นะครับโอเคครับ EP นี้สวัสดีครับ